สวัสดี กับ FC รุจิchannel ทุกท่านครับผม โอ้วันนี้ก็ มาลุยงานมาปรับพื้นที่ นะครับ ที่ค้างคาอยู่ยังมาเซ็ตนะครับ ตอนนี้ก็เราต้องมาปรับพื้นที่ คือมันได้สม่ำเสมอ นะครับ วันนี้ บ่มีรถทอย <laughs> วันนี้บ่ได้เอารถทอยมา ครับ ตอนนี้ปรับแต่ก่อน ปรับให้มันเรียบแล้วก็พอมีที่ รถ มีที่รถ ดำได้เดินเนาะ มีรถดำได้เดิน ครับเขาก็ จะได้ ทอยดินมาลงนะครับตอนนี้มันมีที่ลง เพราะว่าดินเนี่ยมันถมใหม่เพราะว่าหลังฝนได้ปั๊บเนี่ยโอ้โห ปัญหาเกิดเลย <laughs> ตรงไหนยุบหมด <laughs> ยุบหมดเลย นี่คือปัญหา มันยุบหมดเลยดิน ครับ อันนี้มีการทอยดินมากองไว้นะครับ ทอยดินมากองไว้ปั๊บเนี่ยเขาก็ มาปรับ ตอนเช้านะตอนบ่าย เดี๋ยวเอารถมาทอยดิน รอบ นะ ก็คงเหลืออีกหลายวันอยู่นะครับตรงนี้ น่าจะเหลือหลายวันอยู่ อยู่ในป่าอีกหลายวัน ทำสวนทุเรียนเห็นไหม ไม่แน่ใจว่าจะท อะไร ผมว่าเจ้าของก็จะทำอย่าง ไม่มี อะไรบอกว่าจะทำอะไร นะครับ ก็คือวันนี้ก็ ตอนเช้านี้ก็มีครึ้มๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนกันนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็บ่แน่ใจมันน่าจะ ตกกันตะบานนี่บ่ตกนะครับดีแล้วที่มันบ่ตก ถ้ามันบ่ตกก็คือ เขาก็ จะได้ทำงานได้โอเคหน่อยเนาะ เพราะว่าถ้าฝนตกเนี่ยโอ้โหบุงกี ดินมันติดครับ ติดในบุงกี ก็มาแบบนี้ก็เลย จะ โอเคหน่อยดินมันแห้งนะครับดินแห้งก็ เอาปรับง่าย นะครับ ขุดง่ายปรับง่าย ขนดินง่ายนะครับ ถ้าว่ามีฝนเนี่ยคือหน้าโลเนี่ย <laughs> มาเป็นอุปสรรคของแบคโฮแล้วครับ <laughs> เป็นอุปสรรคใหญ่หลวงของแบคโฮ แต่ก็ทำได้นะครับ ทำได้อยู่ ต้องมีไม้จิ้มเขี้ยว <laughs> แบคโฮนั่นแหละ แต่ถ้าเขาปรับแบบนี้แล้วเนี่ยโอ้โหมัน การเดินของรถ 5 คิวเนี่ยมันก็จะดีขึ้นนะครับ การเดินทางมันก็ง่ายขึ้น ถ้ามีรถเอา มีรถไถเนาะ รถไถมา ปรับไปตัวเนี่ยมันก็ จะโวยทำน้อยหนึ่ง ทีนี้เปิ้นมาได้จ้างเป็นแบบทีมงานนะครับ ถ้าจ้างทีมงานเขาก็มีรถไถของเราอยู่ <laughs> เจ้าของเปิ้นเหมือนกับทำไป <laughs> อย่างใดอะ <laughs> มาได้ เต็มพิกัดอะมาได้เต็มคาราเบลอะ <laughs> เต็มคาราเบลหน่อยก็โอเคนะครับเรามีรถไถมีอะไร ก็จะไวขึ้นนะครับ ค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มขึ้นหน่อย แต่ความไวมันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนครับ การทำงานนะครับถ้ามีทำงานเป็นทีมมันก็จะไวนะครับ อันนี้นี่เรา ใช้รถมาทอย ใช้รถทอยมาเรียบร้อยต้องใช้แบคโฮมาปรับ ก็ทำให้เสียเวลาละ หน้าที่ณตอนเนี้ยเราจะต้อง ใช้แมคโครตักดินอย่างเดียว ตักดินมาลงตักดินมาลงเนี่ยต้องมาปรับ ใช้พื้นที่หลายชั่วโมงแล้วนะเนี่ย ก็ตั้งมาปรับนี่ก็ 2-3 ชั่วโมงแล้วพอแต่ว่าคนทั้งวันน่ะ แล้วผมมาปรับเนี่ยเดี๋ยวเสร็จละ ได้ เกือบ2 ชั่วโมงละ2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้ ไม่ธรรมดาดิน 40-50 ลำอ่ะ แล้วกองเป็นพเนินเทินทึกอ่ะ เหมือนกับตักใหม่อีกทีนึงอ่ะว่างั้นเถอะ นะครับ ถ้าเจ้าของเขา คิดอีกหน่อยนึงว่าใช้ทีมงานเนี่ย ถ้าใช้ทีมงานปั๊บเนี่ย เขาก็เสนอแนะแล้ว เพื่อกลัวได้เสียค่า รถไถตรงนั้นแถมหน่อยนึงโอ้โหจริงๆแล้วถ้า ได้ทำแบบนั้นเนี่ยรถไถโอเคกว่าปรับได้ไว พอดินลงปั๊บรถไถปรับทันทีเลยอย่างเงี้ย เราต้องคิดข้อนี้ฮะไว การทำงานไวครับ แต่ทีมงานเราอ่ะมันมีอยู่แล้วฮะต้องยอมอะครับนิดหน่อยแต่ผลออกมาดีนะครับอยากฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ เราอย่ากลัวเปลืองนั่นเปลืองนี่ แต่อย่าลืมนะว่าแบคโฮอ่ะเอามาปรับเนี่ยมันคนละราคานะครับ <laughs> ผมจะว่าขุดดินกับปรับดินนี่ คนละราคาไม่ใช่นะ ผมหมายถึงว่าคนละราคาหมายถึงว่ารถไถกับแบคโฮน่ะคนละราคา ถ้าเอาแบคโฮมาปรับดินมันก็เป็นราคาแบคโฮนะครับ แต่มันไม่ได้ไวเหมือนการเอารถไถมาปรับนะครับ มันก็ตักคือตักนั่นแหละถ้ารถไถเนี่ยมันลงปั๊บ มันลงปั๊บมันปรับทันทีเลยนะ แล้วรถ หกล้อน่ะมันก็ไปได้ง่าย นี่คือการใช้ เงินให้ถูกวิธีนะครับ เราแนะนำแล้วนะฮะ เปิดว่าเอาเงี้ยเอาเงี้ย โอเค ไม่ยอมหมด 3,000 แต่ถ้าทำอย่างนั้นเอาตัวนี้ไปได้ไกลแล้วเนี่ย วันนี้ ครึ่งวัน รถ 5 คิวต้องพักเลยครับณตอนนี้ ต้องพัก ครึ่งวัน ต้องมาครึ่งบ่ายเพราะว่าครึ่งเช้านี่ผมต้องปรับอยู่ เนี่ย เห็นไหมครับ นำเสนอแล้วนะฮะ เรานำเสนอแล้วว่าการปรับดินให้ไวที่สุดก็คือ เป็นทีม การทำงานเป็นทีมไวแน่นอนครับ ยังไงก็ไว เหมือนทีมฟุตบอลนะครับ ยังไงมันก็ work กว่า อันนี้จะฝากบอกนะครับ ทีม ผู้ที่จะจ้างทุกท่านนะครับ ไม่ว่าโคกหนองนาไม่ว่าอะไรต่างๆ มันก็ต้อง เอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันนะครับ ความไวความแตกต่างมันต่างกัน จะเอารถแบ็คโฮอย่างเดียว ไม่ต้องใช้รถทอย โอ้โห รถแบ็คโฮต้องขุดขึ้นมากองกองกองแล้วเดินขึ้นไปแล้วก็ไป เกลี่ย เกลี่ยเสร็จก็ลงมาอีกมาขุดอีก <laughs> ช้าครับ ช้ามาก ทำงานไวๆ ทำได้ทุกอย่าง งานดี เงินดี มีทุกที่ไหน <laughs> มันจะว่ามีทุกที่นะครับ แถวเชียงใหม่นี่ มันก็บอกจะว่า มันจะเจอ พ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงที่ ปั้มเนี่ยมันยาก <laughs> ทุกคนตอนนี้จะลงทุนอะไรกลัวทุกอย่างแต่อยากได้ของดีๆ อยากได้ของให้ดีอ่ะเอามีไหม เอา ถูกดี มี ที่ไหน ซื้อรถอ่ะ แหมอยากได้รถเบนซ์อ่ะแต่อยากได้ราคาอีแตนนะมีไหม โอ้โหฟังก์ชันเพียบ มันก็ได้แค่รถอีแตนนะครับอีแตนก็คืออีแตนนะครับ จะไปเอารถ เบนซ์มาเทียบกับอีแตนมันก็คนละเรื่องอะครับ หรือว่ารถเบนซ์มาเทียบกับรถธรรมดาเนี่ย แค่รถธรรมดานี่ก็หูแล้วครับ มันต้องรถอีแตนอีแตนก็เกินไป ครับ นั่นแหละครับการใช้ เงินใช้อะไรให้ถูกวิธีครับผม เรามาว่าเราช้าไม่ได้นะครับเพราะว่าการทำงานของแบ็คโฮมันได้แค่นี้ครับ ทำได้ไหมได้ ถ้าคุณจะเอาอะไรได้ หมายความว่าเขามีตังค์อ่ะ น่าจะใช้รถ ถูกๆง่ายๆไวๆนะเปิ้ลบอกเอาช้าๆดีกว่าเว้ย เดี๋ยวงานมันจะเสร็จไว <laughs> ดีครับเราก็อยู่ต่อ ขอเวลาอีกไม่นานโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ขอโทษ หรือว่าท่านไม่ได้ยิน เพลงนี้นะครับ ผมก็จะทำที่นี่ให้เสร็จแล้วครับคุณ <laughs> ไม่ได้ต้องเปลี่ยนหน่อย เปลี่ยนเนื้อหน่อยนะครับ ขอเวลาอีกครึ่งวัน ผมจะดันดินให้หมดไป แล้วค่อยมาเจอกันใหม่อีกช่วงบ่ายโมง มาขุดอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้ปรับก่อน <laughs> ตอนนี้ปรับก่อน มันไม่ยาก ไม่ยากเลย โอเคครับผม ในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า มาคุยกันใหม่ครับผม นะ โอ้ ครับ คลิปนี้ครับผม รุจิChannel นำสาระดีๆ จากท่านผู้ฟังไปก่อนครับ กดไลค์กดแชร์ กดเป็นเพื่อนกด Subscribe ให้หน่อยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้รุจิChannel ทำคลิปดีๆ ต่อไปครับผม สวัสดีครับ สวัสดี